ฉีดน้ำมันเข้าไปในนี้ครับ แล้วก็เผาครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวเล็กครับ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเล็กครับ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวเล็กครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ป๋าเหลิมคนสร้างทางครับ วันนี้เราอยู่ที่หาดทรายยาวเหมือนเดิมครับ มาพายโค้ดวันที่ 2 ครับ นี่ครับ อบต. ครับ หาดทรายยาวครับ รถยางสองคันเหมือนเดิมครับ นี่ครับ กำลังต้มยางครับ นี่ครับ วันนี้ครับ สองคันครับ เมื่อวานเสร็จแล้วครับ 1 โลครับ วันนี้พายอีกครับ ประมาณ 1 โลครับ นี่ครับ กำลังต้มยางเลยครับ แดดร้อนเหมือนเดิมครับ เหมือนเมื่อวานเช่นเคยครับ ร้อนมากครับแดดนะ ควันท่วมเลย เนี่ย ทีมงานลากไม้กวาดก็กวาดอยู่ฝั่งนู้นนะ ครับ กำลังต้มเลยครับ นี่ครับ แดดเปรี้ยงๆเลยครับ ควันขึ้น ขโมงครับ ฉีดน้ำมันเข้าไปในนี้ครับแล้วก็เผาครับ ลมพัดครับ ลมแรงครับ ควันเข้าไปในบ้านเขาหรือเปล่าครับลมแรงมากครับ อ๋อ ลมเข้าอบต.เลยครับโอ้ เร็วครับรถเครื่องจักรเราก็จอดอยู่ฝั่งนี้ครับรถปูรถบดเตรียมไว้หมดแล้ว นี่ครับ ควันเยอะเลยครับ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าเมื่อวานนะเมื่อวานนี่คลุ้งเลยครับ ปรับน้ำมันเยอะเกินนะครับ <laughs> คันนี้ AD01 คันนี้ AD03 ครับรหัสรถครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผิดพลาดบกพร่องประการใดเราจะปรับปรุงแก้ไขกันต่อครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวเล็กครับ นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเล็กครับ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับหม้อก๋วยเตี๋ยวเล็กครับ นะครับ ร้อนครับควันเยอะ ก็จะประมาณนี้ครับการต้มครับโอ้โหดูครับไฟ ลึบๆๆเลย เดี๋ยวจะพามาดูเกความร้อนครับ ความร้อนก็อยู่ตอนนี้อยู่ประมาณ40 กว่า 45ครับ ความร้อนนะประมาณ45ได้ เอาประมาณ50 55ก็โอเคแล้วครับ โอ้กล้องไม่โฟกัสครับ ควันคลุ้งครับ หน้างานอยู่เส้นนี้ กวาดอยู่ครับ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ตอนพายโค้ดแล้วกันครับ ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว ป๋าเหลิมคนสร้างทางครับ งานกำลังกวาดกันเลยครับ กวาดทำความสะอาดอยู่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดทรายขาวครับ ต้นจงโปครับ นี่ครับ กวาดได้สองสามรอบแล้วครับ พายโค้ดครับ ข้าง อบต. เลยครับ นี่ครับ คันนั้นก็ต้มยางรอครับ คันนี้ไม่ต้องต้มครับ ต้มแล้วเมื่อวานครับ นี่ครับ ข้าง อบต. เลยครับ ควันท่วมๆ ครับ กวาดอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเสร็จครับ สะอาดแล้วครับ นี่ครับ ถ่ายพาร์ทที่ 2 เลยครับ ยางออกแบบนิ่มๆ นิ่มๆ ครับ นี่ครับ หนทางอีกยาวไกลครับ สวยๆ ครับ นี่ครับ โอ้โห ออกแบบเต็มๆ ครับ กำลังสวยครับ ยางน้ำมันครับ เงียบครับ เงียบครับ เงียบ ใกล้จะสุดแล้วครับ หน้านี้ก็สุดแล้วครับ นี่ครับ พายโค้ดครับ เน้นๆ ครับ ออกสวยๆ ครับ ยางออกสวยๆ ครับ นี่ครับ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับ นะครับ หน้า อบต. แล้วครับ รดน้ำสเปรย์น้ำด้านหน้าแล้วครับ ถนน 8 เมตรครับ คันนี้บ่ากลางได้ 3 เมตรกว่าๆ ครับ อีกคันก็เปิด 1 เมตรครับ มาครับ รวมกันเป็น 4 เมตรครับ นี่ครับ เรื่อยครับ โอ้ โค้งครับ ทางโค้งครับ สิ้นสุดแล้วครับ สิ้นสุดข้างล่าง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งพาร์ทฝั่งนี้ครับ 4 เมตรฝั่งนี้ครับ คันนี้เปิด 3 เมตรครับ คันนั้นเปิด 1 เมตรครับ มา เดี๋ยวรอให้แห้งสักพักก็จะถอยทรายต่อครับ เติมน้ำครับ ประมาณนี้ครับ คันครับ